ททท.เกาะสมุยต้อนรับคาราวานรถซุปเปอร์คาร์จากประเทศสิงคโปร์เที่ยวสงกรานต์เกาะสมุย เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2568 บริเวณโค้งซันเซ็ต อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขบวนรถลัมโบกินีซึ่งเป็นรถซุปเปอร์คาร์จากประเทศสิงคโปร์จำนวน 12 คัน โดยจากลัมโบกินีคลับสิงคโปร์ที่มีนักท่องเที่ยวและเศรษฐีชาวสิงคโปร์เป็นเจ้าของรถซุปเปอร์คาร์เดินทางมาเที่ยวสงกรานต์ที่เกาะสมุยโดยมีนางสาวนิฐารัตน์ วานิชเจริญ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย นางชนันทิพย์ ธนภัทรธีรานันท์ นายกสมาคมสปาสมุย เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย จากนั้นสมาชิกลัมโบกินีคลับสิงคโปร์ได้ถ่ายรูปร่วมกันณป้าย I Love สมุย เป็นที่ระลึก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย ได้ต้อนรับสมาชิกลัมโบกินีคลับสิงคโปร์ โดยสมาชิกได้สัมผัสวัฒนธรรมไทย ด้วยการสรงน้ำพระพุทธรูป พร้อมลิ้มรสมะพร้าวน้ำหอม ทำให้ทุกคนประทับใจกับการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยต้อนรับอย่างอบอุ่น การเดินทางมาของคาราวานซุปเปอร์คาร์ทั้ง 12 คัน เพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพของประเทศไทยและเกาะสมุย ซึ่งประกอบด้วยรถยนต์หรูจำนวน 12 คัน รวมสมาชิกทั้งหมด 24 คน เดินทางท่องเที่ยวตามเส้นทาง สิงคโปร์ มาเลเซีย ประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วย หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช และเกาะสมุย ไฮไลท์สำคัญคือการเข้าร่วมเล่นน้ำสงกรานต์และสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นของเกาะสมุย กิจกรรมครั้งนี้ได้รับการผลักดันโดยททท.สำนักงานสิงคโปร์ร่วมกับ ลัมโบกินี คลับ สิงคโปร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้เห็นถึงศักยภาพของพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นยกระดับการท่องเที่ยวคุณภาพ เพื่อสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แตกต่าง และยั่งยืนในประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวทุกคน
ซึ่งวันนี้เรามีของสมาคมยานยนต์ของ Lamborghini Club ของสิงคโปร์ค่ะเดินทางมาสมุยทั้งหมด 11 คันนะคะเป็นรถ Lamborghini ค่ะแล้วมีผู้ติดตามอีกรวมทั้งสิ้นทั้งหมด 26 คนนะคะซึ่งเรามองว่าศักยภาพตรงนี้การเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวกลุ่มศักยภาพค่ะหมายถึงว่าเขาสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ รวมทั้งตัวสินค้าและบริการของเราได้มาตรฐานก็เลยเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน